กราบสวัสดีนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของทางฟาร์มในมื้อนี้นะครับผม วันที่ 25 นะครับ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ ช่วงแลงๆ นะครับ ฟ้าแจ้งแล้วอากาศดีๆ นะครับผม มื้อนี้ก็มีงัวแม่ลูกนะครับ งัวแม่ลูกสองโคมมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ เปิดแบ่งไปราคาถูกๆ เลยนะครับผม เป็นแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียเด้อครับ เอาไปตั้งคอกใหม่ได้นะครับ เป็นชุดเปิดคอกได้นะครับ ราคาถูกๆ แน่นอนครับผม เข้าเรื่องเลยนะครับ อันนี้เป็นแม่ลูกเมียนะครับ นี่นะครับ แม่ดำ แม่สูง 125 นะครับ ลูกแรกลูกสองเนี่ยแหละครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับ กำลังกินหญ้าอยู่ ลูกสาวนะครับผม ลูกสาว อายุราวๆ เดือนกว่านะครับ เดือนกว่า คมนี่นะครับ 21,000 นะครับผม 21,000 อันนี้กรณีแยกนะครับ กรณีแยกเด้อ นี่ 21,000 นะครับ แม่ลูกเมียงามๆ ครับ สดๆ โคมต่อไปนะครับผม เป็นแม่ลูกผู้นะครับ แม่ลูกผู้ แม่สูง 121 22 นะครับ แม่สูง 121 22 ลูกสี่ราวๆ ลูกสอง ลูกสามนะครับ นี่ลูกผู้นะครับ ลูกผู้ เนื้อหนังดีๆ นะครับ โคมนี่ก็ 18,000 นะครับ 18,000 นี่นะครับ ลูกผู้งามๆ ครับผม แม่จ่ายลูกดีๆ แม่แดงจ่ายลูกขาวด้วยครับ ได้น้ำพอนะครับ คันยกนะครับ บัดที่นี่ราคายกนะครับ เอาไปเลยครับ 36,000 นะครับ 36,000 พร้อมส่งฟรี 200 โลนะครับ พิกัดคอกตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมราช จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทร 0843211599 นะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ คันยกก็สิเป็นงัวราคาถืกนะครับ เอาไปเลย 36,000 เด้อครับผม 36,000 คันแยกก็สิเป็นงัวมีราคาขึ้นมาแน่นะครับ นะ กินหญ้านำกันได้นะครับ มาผูกกินหญ้านำกัน งัวเป็นงัวร้อยเลี้ยงนะครับ จับจูงได้นะครับ จับจูงได้ บ่มีปัญหาครับผม ประกันตำหนิให้ทุกแนวนะครับ ขาถกขาถอน สวงสุดหางดอกนะครับ เฮาประกันตำหนิให้นะครับ บ่ต้องห่วง มีบริการส่งฮอดหน้าคอกเลยนะครับผม เก็บเงินปลายทาง บ่มีมัดจำใดทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคนต้นทุนบ่หลายนะครับ คนงบบ่หลาย เอาไปเลี้ยงไว้ให้มันออกดอกครับ ใครก็ไปฝากธนาคารนะครับผม เงิน 36,000 นี่นะครับผม สนจิตสนใจโทรมานะครับ 0843211599 นะครับ เบิ่งนำกันดีๆนะครับซึ่งผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ ผมเบิ่งนำกันดีๆ ทางเฮาเป็นงัวส่งฟรีไว้มัดจำนะครับ คมดำนี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับย้ำอีกครั้งดำนี่แม่ลูกเมียนะครับ ลูกสาวเดือนกว่านะครับ นี่ คมแดงลูกขาวนี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับ ผม ลูกชายก็สิ2 เดือนนี่แหละครับ ผม ประกันตำหนิให้ทุกแนวนะครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับทางเฮาได้นะครับ ผมสีมักสียกสีแยกได้เบิดนะครับคันยกก็สิเป็นงัวถือนะครับ ผม สู้มือนี่งัวถือไปก่อนนะครับเลี้ยงไปมันจังบ่วิตกกังวลกับราคางัวนะครับสิขึ้นสิลงนะครับ ผม ซื้องัวราคาถึกๆเบียดเนื้อไปหอดย่ามขาย จังไดก็ได้กำไรครับ สีขายลูกขายแม่แม่ลูกก็ได้นะครับ เลี้ยงไปมีกำไรแน่นอนนะครับ ความเสี่ยงในการขาดทุนต่ำครับ ผม ว่าตาเลี้ยงมันอ้วนนะครับ มันก็มีราคาเบิดนะครับ ทุกมื้อนี่ว่าตาเลี้ยงอ้วนนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาตามที่บอกนะครับเขาบอกข้อมูลชัดเจนทุกอย่างนะครับ ผม ผู้ใด พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ไกลๆเฮามีการส่งหมดนะครับบ่มีปัญหา อยู่เหนืออยู่กลางอยู่ไสเฮาก็ส่งนะครับ จัดส่งให้ฮอดคอกจังเก็บเงินนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลย บ่มีการโกงกินมัดจำใดทั้งสิ้นนะครับ บ่เห็นง่วงเงินบ่ออกจากกระเป๋าท่านนะครับ ผม สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับกราบสวัสดีครับ